Dead Rails Roblox คลิปนี้ผมจะเดินทางโดยที่จะไม่ใช้รถไฟเลย จะมีสองอย่างเดินและขี่ม้า เอาล่ะครับทุกคนมาดูว่าผมจะไปได้ไกลสักแค่ไหน ผมจะทำให้เต็มที่ขอแค่ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยครับ ไปล่ะทุกคน ได้เวลาเริ่มแล้ว ใครมาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เอาช่วยคัตโตะด้วย ไปละ ได้เวลาเริ่ม ตะลุยเดี่ยว เหมือนเดิม มาสิ่งแรกครับ ขายทอง ขายทองเสร็จปุ๊บแล้วก็ซื้อปืน เดี๋ยวจะซื้อเป็นปืนสั้นนะครับ ซื้อปืนสั้นจะได้กระสุนมาสองกล่อง พอดีเป๊ะ เหลืออยู่ห้าบาทติดตัว ไม่เป็นไร <laughs> เหลือห้าบาทติดตัว เอ่อ แป๊บนึงนะ โอ้ ยากจังเลย โอเค ปะมีสี่สิบแปดนัดในรังเพลิง แล้วก็ เอ้ย มีหกนัดในรังเพลิง แล้วก็สี่สิบแปดนัด เป็นกล่องกระสุนใช้ถ่านหินเพื่อเติมน้ำมันให้กับรถไฟ อ๋อฮะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะต้องทำอันนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวจะต้องเอา guideline ออกก่อน โอเคปะ guideline หายละทุกคน ได้เวลาเดินทางพร้อมตัวเปล่า เดี๋ยวจะเอาหนังสือพิมพ์ไปด้วยดีกว่า เผื่อแบบเอาไปปิดฝาบ้านปิดอะไรได้ โอ้โห กี่เมตรทุกคน เราจะไปถึงกี่เมตรนี่ เริ่มจาก แปดสิบ กิโลเมตร โอ้โห ใครจะเป็นบ้าเดินเท้า แปดสิบ กิโลเมตร ไม่มีทางหรอกครับ เวอร์มากเลยพี่ชาย โอ้ ถ้าเกิดเราถึงแค่หนึ่ง หนึ่งพันเมตร หนึ่งหมื่นเมตรแรกผมก็ดีใจละครับทุกคน ถึง สิบ กิโลเมตรแรกผมก็ดีใจสุดๆละ มันน่าจะมีซอมบี้อยู่นะ เอ้ย ไม่มีว่ะทุกคน เจ๋งว่ะ บ้านหลังแรกไม่มีซอมบี้นะครับ อันนี้ขยะเชื้อเพลิง แล้วเกิดหนังสือเราสามารถแบบปิดประตูได้ปะ เดี๋ยวลองดูสิ ไม่สามารถปิดได้นะครับ แต่ว่าไอ้ล้อนี้น่าจะปิดได้ หรือเปล่า เออ อย่างเงี้ยแบบ เผื่อเราแบบเจออะไรนะ เผื่อเราแบบเจอไอ้ซอมบงซอมบี้ อูปิดไม่ได้หรอ สวยละคนดูปะ เดินทางต่อ เดินมาสักพักนึงแล้วครับ เหมือนว่าจะมีหมู่บ้านอยู่ขวามือเรา ใต้ซุ้มประตูหินตรงนี้ แล้วก็เหมือนว่าด้านหลัง ไม่แน่ใจว่าเป็นหมาป่าหรือว่าจะเป็นม้านะครับ โอ้โห ถ้าเกิดเป็นหมาป่านี่คือแบบ ค่อนข้างที่จะซวย เราต้องแบบพยายามอย่าให้เขารู้ว่าเรามาใกล้เขาแล้ว เรามาที่ sheriff หวังว่า sheriff จะปลอดภัยในคืนนี้ ผมจะต้องแอบอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าอีกไม่นานคงมืดแล้ว ขอแวะที่ sheriff ก่อนนะครับ นี่ไงมาถึงปุ๊บมืดจริงด้วยทุกคน ถึงปุ๊บมืดปั๊บเลย โอเคโอเค ผม อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอเค ผมต้องเอาแผ่นอันนี้มามาปิดประตูไว้ก่อน โอเคเพื่อความปลอดภัยทุกคน โอ้โหอันนี้เราได้กระสุนอะไรมาวะ ไม่รู้ครับทุกคนแต่ว่าเก็บก่อน โอ้โหมืดมากทุกคนไม่เห็นอะไรเลย คือตอนนี้ผมอยู่ในความมืดนะผมต้องอยู่เงียบๆก่อนเพราะผมไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะเจออะไรเหมือนกัน เพราะว่ามันมืดมากครับแล้วเราก็ได้มีมันมีเชื้อเพลิงเชื้ออะไรด้วยแล้วก็มีซอมบี้อยู่ข้างในตัวหนึ่งตอนนี้คือผมต้องถือปืนแบบไม่ห่างตัว ทุกคนเหมือนจะมีซอมบี้มาปะ โอ้โหหมาป่าด้วยโอ้โหซอมบี้ เหมือนจะมีซอมบี้บุกเราแล้ว เราไม่มีอะไรแบบปิดประตูบ้านเลยตอนนี้ เมื่อกี้มีซอมบี้มาบุกผม โอ้โหโคตรน่ากลัว มันมาอีกแล้วทุกคน ดูซิว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่าผมอยู่หลัง หลังหลังโต๊ะหลังโต๊ะ ยังดีนะที่เป็นซอมบี้ทุกคนถ้าเกิดเป็นหมาป่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยคือโหดมากนะ น่ากลัว เช้าหรือยังโอเคเช้าแล้วโอ้โหเมื่อคืนน่ากลัวมาก โอ้โหเราไม่เห็นเก้าอี้ไงไม่งั้นเราเอาเก้าอี้มาเชื่อมปิดด้านหน้าไปแล้วนี่ทุกคน ผมไม่เห็นเก้าอี้ไง แต่มันทำมันมันมันเชื่อมยังไงวะมันเชื่อมไม่ได้หรอ ก็มันเชื่อมไม่ได้วะทุกคนทำไมมันเชื่อมไม่ได้วะปกติมันเชื่อมได้นะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บเชื้อเพลิงเราจะเก็บไปทำไมวะอุ้ยผมได้ตังค์มาว่ะทุกคนเฮ้ยได้ธนบัตรมา เก็บธนบัตรแล้วเรียบร้อยมีซอมบี้อยู่ด้านใน โอ้ยผมเห็นหมาป่าอยู่ด้านหลังเราว่ะทุกคนเราจะทำยังไงกับมันได้บ้างวะโดยที่แบบมันไม่อยู่ใกล้เรา ผมถือเก้าอี้ไว้ก่อนแล้วกัน เนี่ยทุกคนเห็นเห็นเห็นหมาป่าปะ หมาป่ามันมาละ อุ้ย อุ้ย โอเค ยิงไปก่อนโอ้โหตอนนี้ต้องการม้าให้ได้ที่สุดครับต้องการม้า ไม่ต้องการอะไรแล้วผมต้องการแค่ม้าตอนนี้ เมื่อไหร่เราจะเจอรังโจรหรือว่ารังอาชญากรสักที ตอนนี้กระสุนก็เหลือน้อยลงทุกทีแล้ว เดินมาตั้งนานยังไม่เจออาชญากรเลยซอมบี้ไปก่อน ใช้พลั่วตีซอมบี้เพื่อที่ประหยัดกระสุน ตายได้ยังวะ โอ โอเครวมไปแล้วหนึ่ง รวมไปแล้วสามน่าจะหมดแล้วปะ ทุกคนโอเคหมดแล้วหมดแล้วได้ของแล้วอู้ได้เป็น ไดนาไมต์แต่ว่ามันจะจุดเชื้อเพลิงไม่ได้อะสิทุกคน ได้เป็นไดนาไมต์มาแต่เราไม่มีที่จุดเชื้อเพลิง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินต่อ นี่ไงทุกคนมืดจริงด้วยโอ้โหมาถึงก็มืดเลยถือปืนเลยคืนสีอะไร คืนสีแดงโอเคเจอแวมไพร์ได้อยู่ครับแวมไพร์เพราะว่าถ้าเกิดเจอแวมไพร์อ่ะผมน่าจะรอดจากคืนนี้ไปได้แต่กระสุนอาจจะหมดก่อนหรือเปล่า ผมจะอยู่พยายามห่างๆจากตรงนั้นไว้ แวมไพร์พอได้ครับกับสามสิบเจ็ดนัดน่าจะไหวอยู่ น่าจะตัวละประมาณสามนัดได้ โอ้โหตกกลางคืนมาละน่ากลัว ถูกทางปะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราห่างจากเส้นทางรถไฟเยอะ อยู่ไกลมากตอนนี้ต้องต้องต้องแบบระแวงหน่อยนะกลัวเดินผิดทางด้วยแล้วก็กลัวแวมไพร์ด้วยนี่ไงมันมาแล้วครับทุกคน ถ้ามันยังไม่ใกล้ผมจะไม่ยิง เพราะว่าเก็บกระสุนไว้ให้ได้เยอะที่สุด อุ้ยโอ้โห โอ้โหไวมากเก็บเก็บไปด้วยครับเผื่อได้ตังค์ทุกคนเก็บ reload กระสุน โอเคตัวไหนอยู่ไกลผมจะไม่เข้าไปเก็บนะเพราะว่าจะเดินหน้าให้ให้ได้ไกลที่สุด ตัวไหนอยู่ไกลผมจะไม่เดินเข้าไปเก็บ โอ้โหยากกว่าทุกคน นี่แหละเก็บแค่ตัวที่อยู่ด้านหน้า โอ้ถ้าเกิดรอดคืนนี้ไปได้อะเรามีโอกาสที่จะ ไปได้ไกลมากครับ คืนนี้ค่อนข้างที่น่ากลัว นี่คือแบบเตรียมตัวมาเยอะมากแล้วนะทุกคนเตรียมกระสุนเตรียมอะไรมาเยอะมากแล้วนะ โอเค เหลือเท่าไหร่เหลือยี่สิบหกนัด เท่านั้น เหมือนว่าด้านหน้าเราเราจะใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงป้อมแล้วทุกคน ไม่ใกล้ไม่ไกลผมเห็นป้อมลางๆแล้วหนึ่งหมื่นเมตรแรกเรา เดี๋ยวผมจะต้องเก็บซากแวมไพร์ไปด้วยแล้วล่ะเพราะว่าพี่จะขาย ขายเอาตังค์ขายเอาตังค์ทุกคน ได้ประมาณประมาณสามตัวเพื่อที่จะซื้อกระสุน แล้วก็จะรอ อ่าฟาร์มถ้าเราโชคดีเราก็จะเจอผีโหดเอ้ยเจอผีโหด ถ้าโชคดีนะ ตอนนี้โอ้โหเริ่มมืดแล้วทุกคนเหลือแค่สิบแปดนัดสุดท้าย เอ้ยกระสุนจะเพิ่งหมดก่อนนะ เอ้ยได้ยินได้ได้ยินเสียงป้อมปราการยิงช่วยเราละโอเคเช้าแล้วปะ เช้าแล้วไหม โอ้ยรู้สึกดีครับทุกคนเช้าแล้วผมอาจจะต้องฟาร์มอยู่ที่นี่สักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะซื้อกระสุนเพิ่ม ฟาร์มตังค์ให้เยอะที่สุดแล้วผมจะซื้อปืนซื้อทุกอย่างเลยไหนดูซิผมมีอะไรมาขายบ้างเอ่ย อุ้ยได้เยอะอยู่นะทุกคนอันนี้กระสุนปืนใหญ่ผมเอากระสุนปืนใหญ่มาด้วย จากบ้านหลังแรกที่เราเข้าไป ตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่ ตังค์หกสิบห้า ยังซื้ออะไรได้ไม่เยอะขอฟาร์มก่อนนะทุกคนผมขอฟาร์มก่อน หมดไปแล้วกับคืนวันแรกทุกคนดูซอมบี้ดินี่คือส่วนหนึ่งของซอมบี้ในเมื่อคืนนะครับ เราอาจจะต้องเตรียมกระสุนให้ ด่านแรกเพิ่มไหมก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนนะ มืดแล้วคืนนี้มาลุ้นว่าจะได้เป็นอะไร พระจันทร์ดวงใหญ่ขนาดนี้ ขอเป็นหมาป่าได้ไหม หรือว่าจะเป็นซอมบี้อีกคืนไม่น่าใช่นะครับทุกคน ถ้าเป็นซอมบี้อีกคืน คือไม่รู้จะทำยังไงแล้ว พระอาทิตย์ดวงใหญ่แบบนี้มีหมอกขาวด้านข้างส่วนเราจะแบบ วะ ยิงอะไรอ่ะ ยิงซอมบี้แล้วเหรอ ยิงอะไรอ่ะ ไหนวะทุกคน เอ้ยมาแล้วทุกคนหมาป่ามาแล้วมาแล้วหมาป่านี่แหละจุดฟาร์มหมาป่าของเรา มันมาได้มาแล้ว เพราะกระสุนน่าจะเหลือไม่เยอะละ ดูฝั่งนี้เหลือกระสุนเท่าไหร่ฝั่งนี้เหลือกระสุนหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดกับเท่าไหร่กับเจ็ดสิบเอ็ดจริงๆเราอยู่ได้อีกหนึ่งคืนเลยนะถ้าเราจะอยู่ แต่ว่าน่าจะเช้าแล้วแหละเดี๋ยวขายเลย ขายเอาตังค์ก่อนทุกคนน่าจะออกคืนนี้แหละผมว่าไม่น่าอยู่แล้ว โอเค ได้มาเยอะอยู่ตอนนี้มีหกสิบห้าบาทดูซิว่าจะเท่าไหร่ จะไปซื้อปืนลูกซองละกันระยะประชิด โอเค มา ได้มาทั้งหมดเอาอันนี้ทิ้งดีกว่า ได้มาทั้งหมดสองร้อย ยี่สิบห้าบาท ขอออกเดินทางต่อเลยละกันโอ้โหกันสมิธอยู่ฝั่งไหน ปืนไกลเรามีแล้วขออนุญาตซื้อเป็นลูกซองเลยละกันแล้วก็กระสุน กระสุนมาเยอะๆเลยทุกคน กระสุนมาเยอะๆเลยยี่สิบสี่นัด อย่างละยี่สิบสี่ แล้วก็ซื้อปืน ใช้ เห็นเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบแปดนัดน่าจะเพียงพอแล้วก็ซื้อกระสุนธรรมดากระสุนปืนเล็ก โอเค ปะ ซื้อยาก่อน ซื้อยาซื้อของกันก่อนเอาไปเยอะๆเลย เอาไปสองอัน โอเค แล้วก็ยางู ยางูคืออะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่จะลองซื้อไปดู ยางูรักษาอะไรก่อน <laughs> ยางูรักษาอะไร ตรงนี้มีอะไรขายบ้างเอ่ย โอ้มีสนับไหล่นะครับ ข้างละเจ็ดสิบห้า แล้วก็อันนี้เราสามารถใช้กันได้ปะทุกคน ลวดหนามอ่ะ เราสามารถใช้กันซอมบี้ได้ไหม ไม่รู้แหละ แต่ว่าซื้อไปก่อน อ่ะ เอาใส่กระเป๋า พร้อมออกเดินทาง ปะ let's go ผมได้ลูกซองมาละ นี่ลูกซอง มีทั้งหมด สี่สิบแปด นัด กับปืนสั้น อุ้ย เดี๋ยวซื้อกระสุนเพิ่มปะ ไม่เป็นไร เอ้ย ซื้อกระสุนเพิ่มดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวซื้อให้หมดตัวเลย ดีกว่าแบบเดินตัวฟรีนะครับ ซื้อให้หมดตัวเลย เพราะว่าเราอาจจะต้องสู้อีกเยอะเลย คืนนี้มันเป็นแบบ คืนสุดท้ายของเราหรือเปล่า ซื้อเยอะๆเลย คืนนี้อีกสอง โอเค ลูกซองนี้น่าจะได้ใช้เยอะแน่ๆเลย เก้าสิบหก นัดครับทุกคน แล้วก็ไอ้ตัวนี้อีกหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อย ออกเดินทางทุกคน หกสิบ หกสิบ กับร้อยนัด ครบ แต่วันนี้ออกเดินทางช้าหน่อย ยังไม่เจอม้าเลย อยากเจอฝูงม้ามาก กลุ่มอาชญากร จะมืดแล้วหรือเปล่าครับ มาถึงบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวจะลองเดินผ่านอุโมงค์ไปดูก่อนนะ เผื่อจะเดินแบบผ่านแล้วเจออาชญากร ถ้าไม่เจอก็อาจจะพักอยู่บ้าน อ่า เจอจริงด้วยทุกคน เจออาชญากร โอเค คือเราเริ่มจะสบายละ ถ้าเราเจออาชญากร โอ้โห เยอะมากครับ โอ้ยิงไม่โดนเลยทุกคน งงมาก ผมยิงไม่โดนเขาได้ไงวะ reload กระสุน reload กระสุน โอเค รอบแรกยิงไม่โดนเขาได้ไงไม่รู้ เรียบร้อย เก็บทุกอย่าง โอ้โห อยู่บนม้ายิงไม่ง่ายเลยนะทุกคนยิงยากมากครับ อยู่บนม้า ตอนนี้ได้ม้ามาสามตัว แล้วก็ อุ้ย ได้ม้ามาเยอะอยู่นะสี่ตัวปะ คืนนี้เราจะออกเดินทางเลยหรือเปล่า แต่ผมว่ามืดแน่นอน ถ้าเกิดคืนนี้จะออกเดินทาง คืนนี้อาจจะต้องแบบเฝ้าอยู่ตรงนี้ก่อน เฝ้าบ้านหลังนี้ก่อน นี่ไงมืดแล้วทุกคน เดี๋ยวจะต้อง รีบกลับเข้าบ้านละ โชคดีที่มีบ้านอยู่ตรงนี้ คืนนี้รอดยากแน่นอน เลือดไม่เต็มด้วย เข้าบ้านได้หรือเปล่านี่ เข้าได้ไหม เข้าได้ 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 มีอะไรอยู่หรือเปล่าอุ้ย มีซอมบี้อยู่ มีซอมบี้อยู่ แป๊บนึงนะ ผมคงต้อง ทิ้งไอ้ม้าออกให้หมดก่อน แล้วก็หาลวดหนามที่เราซื้อมา โอ้คืนนี้เป็นคืนหมาป่าครับทุกคน คืนหมาป่า โอ้โห ยากครับทุกคน โอ้โห ยากมาก โอ้โห บ้ามากทุกคนสู้ไม่ไหว อ้า my god โอ้ยากมาก ทุกคนแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่า เราสามารถเอาอะไรปิดประตูได้ ถ้าเกิดมีแล้วบอกด้วยนะครับ ผมพยายามหาอะไรปิดประตูซึ่งแบบไม่มีเลยทุกคน คือยากมากทุกคนการที่เล่นโดยไม่มีรถไฟนะ แต่ว่าอย่างน้อยก็วันนี้ทำเต็มที่แล้วครับทุกคน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครมีทริคดีๆคอมเมนต์บอกได้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย